HouseofCars Phuket สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลบินนะครับ จะมาแนะนำการใช้งานรถเบื้องต้นของรถ Honda HR-V 1.5 SV เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ รถตอนนี้ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะครับ เราได้ทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในไว้เรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูรอบๆคันนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถ SUV นะครับ ขนาด 7 ที่นั่งนะครับ ที่นั่งข้างหลัง 2 ที่นั่งสามารถพับเก็บได้นะครับ เพื่อบรรจุสัมภาระที่เพิ่มขึ้นนะครับ ภายในห้องเครื่องเราก็ได้ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์ 91 นะครับ หรือว่าจะเติม E20 หรือ E85 ก็ได้นะครับ ตัวปรับเบาะจะอยู่ตรงนี้นะครับ เบาะภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นแบบ Push Start นะครับ สามารถกดปุ่ม Start ได้เลยครับ พวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถ control เปลี่ยนคลื่นวิทยุเพิ่มลดเสียงได้ผ่านพวงมาลัยนะครับ ก้านทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็เป็นตัวเปิดปิดก้านปัดน้ำฝนนะครับ ด้านขวามือก็เป็นไฟเลี้ยวและตัว control ไฟหน้าไฟหรี่นะครับ แผงหน้าปัดไมล์นะครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นตัวบอกวัดรอบนะครับ และตำแหน่งเกียร์ครับ ตรงกลางก็จะบอกความเร็วนะครับ ด้านขวามือสุดก็จะบอกเลขกิโลเมตรที่วิ่งไปและปริมาณน้ำมันคงเหลือนะครับ รวมถึงอุณหภูมิภายนอกห้องเครื่องด้วยครับ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ มีช่องต่อ HDMI นะครับ แล้วก็ช่อง USB และก็ AUX ด้วยครับ สามารถต่อเพลงผ่านมือถือได้นะครับ พร้อมด้วยกล้องแสดงผลกล้องหลังนะครับ ระบบแอร์นะครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ เบรกมืออยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มีทั้งปุ่มปลดล็อกและลดล็อกนะครับ พับเข้าพับออกไฟฟ้านะครับ ตัว control แอร์ด้านหลังนะครับ จะสามารถปรับระดับได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงหน้าครับ ตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ก็ขอแนะนำการใช้งานรถเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ มีข้อสงสัยสามารถติดต่อและโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ